ครับวันนี้ขอนำเสนอเหรียญรูปเหมือนหลังโต๊ะหมู่บูชา หลวงปู่แขก ปภาโส วัดสุนทรประดิษฐ์ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อนวโลหะจะสร้างทั้งหมดนะครับ มีการจัดสร้างทั้งหมด 999 เหรียญนะครับ มีการ ต่อโค้ดนะครับ ด้านหลังเป็นตัวเลขไทยนะครับ ทุกเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับ ขอไข่ ต่อเต่ามอม้านะครับ โค้ดตัวต่อเต่าก็จะอยู่ที่ ระหว่างขาทั้งสองข้างของสิงห์นะครับ โค้ดตัวขอไข่ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ขาด้านหน้าระหว่าง สิงห์และเสือนะครับ และโค้ดตัวสุดท้ายมอม้านะครับ ก็จะอยู่ที่ ระหว่างขาด้านหน้าและขาด้านหลังของเสือนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นยัน สิงห์ป้อนเหยื่อนะครับ และก็จะมียันครูด้านบนนะครับ สำหรับ การดูเหรียญแท้นะครับ ก็จะดูภาพรวมของเหรียญนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ รวมไปถึง ความคมนะครับ ของพิมพ์นะครับ จะต้องมีความลึกชัดเจนนะครับ ลงตัวนะครับ ไม่บวมนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ยังไม่เจอปลอมนะครับ ขอบด้านข้างมีรอยตัดแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะ โค้ดนะครับ จะมี2แบบนั่นก็คือเป็นตัวเลขไทยนะครับ แล้วก็ ต่อโค้ดนะครับ เป็นตัว ต่อเต่าขอไข่และมอม้านะครับ การต่อโค้ดก็มีความคมลึกนะครับ ดูง่ายนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ราคาสำหรับ ปี 67 นี้นะครับ ราคาก็ลงนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเช่าหาได้นะครับ ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ ถ้าสวยๆก็ อาจจะถึง 1,000 นะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องเดิมนะครับ มีชื่อรุ่นชัดเจน เหรียญรุ่นนี้ก็ พิธี เสกนะครับ ที่วัดสุนทรประดิษฐ์เลยนะครับ แล้วก็มีการทำลายบล็อกในพิธีนะครับ พิธีสร้างชัดเจนมากนะครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นของหลวงปู่ที่น่า เช่าหาไว้บูชานะครับ สำหรับที่มาของยันสิงห์ป้อนเหยื่อนะครับ ยันสิงห์ป้อนเหยื่อนะครับ เป็นฉายาของพระพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่แตกกรุที่วัดสุนทรประดิษฐ์นะครับ อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ในปีพ.ศ. 2485 นะครับ หลวงปู่ก็เลยนำยันจากพระที่เจอในกรุนะครับ นำมาสร้าง เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่เองนะครับสำหรับวัตถุมงคลแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมีลักษณะ เป็นยันสิงห์ป้อนเหยื่อแบบนี้นะครับสำหรับพุทธคุณยันสิงห์ป้อนเหยื่อนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ แม้ราชสีห์ที่ว่าโหดร้ายยังสิโรราบต่อเมตตาธรรม ยอมป้อนเหยื่อให้กับเสือที่เป็นศัตรูนะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อนะครับ
I'll be dreaming next to you.